อยากเป็นหนี้ต้องดูคันนี้เลย Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ขับ สอง Midnight Shine รุ่นพิเศษปี สองพันสิบสี่ สีขาวมุกคันนี้นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโล ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เข้าใหม่ที่เพชรยนต์วันนี้ สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อเดือนนะ ได้รถสวยไมล์น้อยคุณภาพดีครับแก้วแน่นอนนะคะ คันนี้จะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะ นี่คือสภาพแรกเข้าในบริษัทเราเลยค่ะพี่ สภาพแรกเข้านะคะ ยังสวยงามขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราทำสปาภายในภายนอกให้ บอกเลยคุณลูกค้าค่ะ ได้รถสวยงามกว่านี้อีกแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ รถแบรนด์เจ้าตลาดคู่คนไทยนะ Toyota Fortuner ไม่มี พี พี วี รุ่นไหนโค่นได้นะ อยู่กับคนไทยมาดึกดำบรรพ์มากๆเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ใครสนใจรุ่นนี้คันนี้นะ ชมคลิปเต็มคลิปนี้ได้เลย เอมมี่รีวิวละเอียดรอบคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาถึงที่บริษัทเพชรยนต์เลยค่ะ คันหน้านี้เลยนะคะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อรุ่นพิเศษเลยนะ รุ่น Midnight Shine ปี สองพันสิบสี่ สีขาวรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะคะ วันนี้ตกเหลือมือสองเนี่ยราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่จ๋าได้รถครอบครัว พี พี วี นะคะ แบรนด์คู่คนไทยนะ Toyota Fortuner หล่อๆ คันนี้ไปใช้งานในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่น ต้นๆ เท่านั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ต่อเดือนนะคะสำหรับท่านไหนนะ สนใจเล็งหาตามหาอยากได้อยากมีรถใช้งานก่อนช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์นะคะ อยากได้รถกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดินทางไกลสบายๆได้เลยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะ ดี โฟร์ เอส คันนี้บอกเลยค่อนข้างอึดถึกทนมากๆนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมีหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์นี่เลยนะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋านะ ไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานค่ะพี่จ๋าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินรอยแตกค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพให้นะคะพี่จ๋า ป้ายทะเบียนนี้กไก่รอเรือเจ็ดหนึ่งสี่จันทบุรี เดี๋ยวเราโอนเข้ากรุงเทพลูกค้าจะได้ป้ายทะเบียนอีกป้ายหนึ่งนะคะ หันลงมาด้านล่างค่ะนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยค่ะพี่นะ คันนี้สวยๆเลยค่ะ สามจุดศูนย์ ขับสอง Midnight Shine ปี หนึ่งสี่ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะ ได้รถบ้านสภาพดีๆนะ มือเดียวป้ายแดงสวยๆ ไปใช้งาน คันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะคะพี่ พร้อมยางมิชลินปี สองพันสิบเก้า ค่ะนะคะได้ยางมิชลินปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานนะคะแม็กอลลอยสภาพสวยงามนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆเลยเดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อด้านในค่ะนะคะซุ้มล้อด้านในนะคะนี่เลยนะพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยน็อตตามจุดต่างๆทุกอย่างสภาพเดิมไม่มีร่องรอยสนิมนะคะพี่จ๋านะโช้คด้านในแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างหลักๆนะไม่เคยอุบัติเหตุหนักเข้ามาแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างนะคะพี่จ๋าพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดตั้งที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งค่ะติดฟิล์มให้รอบคันแล้วนะคะฟิล์มประมาณสี่สิบรอบคันนะคะแล้วก็ตัวกันศาสตร์นะคะทั้งสี่บานเลยนะจ๊ะพี่จ๋ากันศาสตร์ตรงรุ่นเลยของตัว Toyota ตรงรุ่นทั้งสี่บานนะคะกระจกเดิมๆโรงงานจากศูนย์นะคะมีนี่เลยนะตาปั๊มนะคะอ่าจากทาง Toyota เดิมๆโรงงานค่ะพี่ สภาพภายในสักครู่หนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวโฟกัสก่อนนี้เลยสภาพภายในสวยงามค่ะนะคะประตูฝั่งคนขับสีดำนะคะตัว Midnight Shine คือตัวพิเศษเนาะพี่เนาะด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะพี่จ๋านะคะมีลายไม้ตกแต่งสวยงามชัดเจนนะคะหนังใช้งานอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลรักษารถนะสภาพภายในก็คือไม่ยับไม่เยินไม่เสื่อมเลยนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดิมๆเลยค่ะนะคะเบาะสภาพสวยงามไม่มีร่องรอยแตกรอยขาดนะคะสภาพดีๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋านะสวยๆเลยนะคันนี้ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ให้ดูรอยกระดูกงูนิดนึง นี่ค่ะพี่นะเห็นไหมเอ่ย ขอโฟกัสสักครู่หนึ่งค่ะ นะคะรอยกระดูกงูเห็นไหมคะพี่ไม่มีการชนหนักถึงตัวโครงสร้างไม่เคยตัดต่อแน่นอนนะคะอยากให้ลูกค้านะมาลองรถลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะมาหาเอมมี่ได้เลยคันนี้นะเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเราวันนี้เลยเอมมี่ก็ได้รีวิวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกันก่อนก่อนปรับสภาพค่ะนะคะตัวเบาะด้านหลังนะแถวสองนะเบาะหนังสภาพสวยๆอย่างนี้เลยมีที่พักแขนนะเป็นเบาะนั่งขนาดใหญ่หนังเดิมๆแท้ๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นั่งเดินทางไกลสบายๆหายห่วงได้เลยนะไม่ปวดหลังปวดก้นแน่นอนค่ะพี่จ๋า นี่ สำหรับนะด้านท้ายเนาะดวงไฟเบรกดวงที่สามนะคะจากติดตั้งจากศูนย์นะจากโรงงาน สวยๆเลยค่ะตัวไฟท้ายสภาพเดิมๆสวยๆนะคะของเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่มีร่องรอยแตกไม่เคยถูกชนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราคัดเกรดเข้ามานะคะพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมด้านหลังขนาดใหญ่นะคะประทับตาตัว Fortuner นะคะเป็นโครเมียมแบบด้านสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ กล้องถอยหลังนะคะมีกล้องถอยให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะพี่ คันนี้นะได้ชุดแต่งนะรอบคันเลยเจ้าของเดิมแต่งชุดแต่งมาให้เรียบร้อยรอบคันนะทั้งทั้งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ สำหรับโครงสร้างด้านหลังนะคะในส่วนของตัวน็อตฝาท้ายนะคะน็อตฝาท้ายสภาพสวยๆเลย นะคะน็อตด้านหลังสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขหรือการถูกชนด้านท้ายมาแน่นอนนะคะไม่เคยถอดทำสีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่นะคะนี่เลย ตัวเม็ดอาร์คแต่ละจุดนะคะสภาพสวยๆเดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยค่ะพี่ไม่มีการชนเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับตัว Midnight Shine นะคะภายในจะเป็นสีดำเดิมๆออกห้างนะเฉพาะปีหนึ่งสี่เท่านั้นนะ Midnight Shine จะเป็นแค่ปีหนึ่งสี่เท่านั้นค่ะพี่ภายในดำสนิทเลยนะปีอื่นๆของตัวโฉมแชมป์ภายในจะเป็นสีเบจทั้งหมดนะคะสำหรับรุ่นนี้ Midnight Shine ปีหนึ่งสี่ภายในสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะดูสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคาไม่แรงเลยสำหรับรถมือสองในตระกูล พี พี วี คันนี้นะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ Midnight Shine ขับเคลื่อนสองล้อปีหนึ่งสี่นะเดี๋ยวพาชมด้านในกันค่ะ ปึ๊บ ไขได้เลยกุญแจปึ๊บ อ่านี่เลยค่ะพี่จ๋าหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะพร้อมกับตัวเลขไมล์แสดงโชว์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก กิโลนะจ๊ะไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ไม่มีการกอไม่มีการกลับแน่นอนนะคะพี่จ๋าตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะรถคันของเราสามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสามารถขอตัวสำเนาเล่มรถที่บริษัทเรานะคะไปเช็คประวัติได้เลยสำหรับตัวเครื่องเล่นนะคะเป็นเครื่องเล่นสัมผัสนะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุบลูทูธต่างๆใส่แผ่น ซี ดี นะคะมีระบบนำทางแม่นยำนะคะหรือ Navigator ให้ด้วยสำหรับตัวแอร์นะคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้เนาะคันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ขับสองนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะพี่ นี่ที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระกระจุกกระจิกพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะสี เดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยมีลายไม้สี่ก้านนะคะมีตัว multifunction จัดเต็มนะ multifunction ด้านซ้ายนะคะจะ control ตัวเครื่องเล่นนะฝั่งขวาจะ control ตัวหน้าปัดเรือนไมล์พร้อมกับตัว cruise control และ paddle shift ค่ะ ประตูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะคะพี่จ๋านะนี่เลยกระจกปรับระบบไฟฟ้าทั้งสี่บานค่ะกระจกคนขับหนึ่งบานปรับระบบออโต้นะคะพี่นะมีลายไม้ลวดลายสวยงามชัดเจนค่ะ อ่าสวยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋า กระจกมองข้างนี่ค่ะพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะ ราคาดีแน่นอนนะคันนี้นะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะพี่ นี่เลยนะเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันแล้วนะคะพี่จ๋าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซีนะเครื่องยนต์ดีเซล ดี โฟร์ ดี นะคะของตัว Fortuner เครื่องยนต์ตัวนี้ค่อนข้างทนมากๆค่ะพี่นะและคันนี้มาใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลไม่น้อยมากๆนะคะไม่มีผลกระทบต่อเครื่องขนาดใหญ่ของตัว Fortuner แน่นอน สภาพห้องเครื่องด้านในนี้เลยค่ะพี่แห้งๆกริบๆอย่างนี้เลยนะคะไม่มีรอยสนิมนะเครื่องไม่เคยโดนผ่าไม่เคยถูกการแกะมาเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนตรวจสอบได้เลยถ้าเล่มกับถ้าตัวเลขนะคะห้องเครื่องตัวถังพวกนี้ไม่ตรงกับสำเนาเล่มนะคะเราสามารถสามารถโอนหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะพี่นะตัวคานหน้าให้ดูคานหน้ากันแบบ ใกล้ๆกันเลยนะคะคานหน้านี่เลยนะคะน็อตแต่ละจุดนะตัวเม็ดอาร์คนะคะแต่ละจุดเนาะนี่สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะเดิมกว่านี้ไม่มีแล้วเพราะว่าคันนี้เดิมที่สุดแล้วค่ะพี่จ๋านะสำหรับใครชอบคันนี้อยากเป็นหนี้ติดต่อมาไวๆเลยห้าแปดเก้า ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับแบตเตอรี่นะเราเพิ่งเปลี่ยนให้แปดเดือนหนึ่งหกเจ็ดใช้งานยาวๆเลยค่ะพี่จ๋าเป็นแบตเตอรี่ของ จี เอส นะใช้งานยาวๆเลยตัวแผ่นเพจนี่ค่ะพี่จ๋าแผ่นเพจสวยๆอย่างนี้เลยเรียบๆอย่างนี้เลยนะคะมาชมมาลองขับได้เลยนะด้านในซีลทางมะพร้าวเห็นไหมคะพี่นะเนียนๆสวยๆเลยค่ะ น็อตฝากระโปรงเห็นไหมจ๊ะพี่นี่เลยค่ะน็อตฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์นะคะไม่เคยถูกการถอดทำสีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่ค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะไม่เคยถูกถอดทำสีนะโครงสร้างแต่ละจุดสภาพสวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะพี่จ๋านะเสียงพัดลมเสียงสายพานต่างๆทุกอย่างเงียบกริบเสียงไพเราะมากๆเลยนะคะห้องเครื่องแห้งๆไม่มีสนิมอย่างนี้เลยค่ะพี่นะสภาพสวยสมบูรณ์จริงๆคันนี้ตัวแผ่นกันความร้อนกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะไม่มีเชื้อราไม่หลุดลุ่ยนะแสดงว่าคันนี้นะคะไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำหรือถูกเปลี่ยนฝากระโปรงมาค่ะพี่เดิมๆโรงงานเลยสติ๊กเกอร์จากทางโรงงานนะคะฝากระโปรงด้านหน้าข้างบนสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋ารอยเม็ดอาร์คสภาพเดิมสวยแท้แน่นอนตาปั๊มโตโยต้านะคะแต่ละจุดพวกนี้บอกเลยว่าคันนี้พี่สวยงามแน่นอนใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจรถที่เอมมี่รีวิวไปคันนี้เลยนะคะเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ ขับสอง รุ่น Midnight Shine นะคะปี สองพันสิบสี่ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นกับราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณได้รถสวยๆ รถบ้านมือเดียวออกห้าง ป้ายแดงสภาพแรกเข้ายังกริบขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราสปาให้บอกเลยว่าสวยงามกว่านี้อีกแน่นอนค่ะพี่ คันนี้นะสามารถจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่จ๋าออกรถศูนย์บาทได้เลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน ต่อเดือนเท่านั้นผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยได้รถใช้งานทันก่อนสงกรานต์หยุดยาวแน่นอนค่ะพี่สำหรับท่านไหนสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะนะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะหรือคลิกด้านล่างใต้คลิปลิงก์ ไอ ดี ไลน์มีไว้ให้เรียบร้อยค่ะพี่จ๋า add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนต่างๆทุกอย่าง location ร้านได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะ walk in มาได้เลยที่บริษัทเรานะคะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเปิดทำการทุกวันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีวันหยุดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะหยุดสงกรานต์สิบสองถึงสิบห้านะมาก่อนมาก่อนสิบสองเนี่ยลูกค้าได้รถกลับบ้านทันก่อนสงกรานต์หยุดยาวแน่นอนค่ะก่อนจากกันวันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะรีวิวอะไรกับลูกค้าได้ดูกันนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะนะสำหรับวันนี้เอมมี่กับ Fortuner คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ